ที่สุดของ Gaming Notebook ประจำปี 2021 ที่ใช้ CPU และการ์ดจอเป็นของ AMD รุ่นท็อปสุดในตลาดณเวลานี้ ประสิทธิภาพและความแรงของมันจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว Gaming Notebook รุ่นพิเศษเลยนะครับ หรือว่าเจ้าตัว ASUS ROG Strix นะครับผม ตัว Advantage Edition นะครับ GL543QY นะครับผมเป็นรุ่น Limited นะครับผมที่ใช้ CPU เป็น AMD ตัวท็อปนะครับผม แล้วก็ใช้การ์ดจอเป็น AMD Radeon ตัวท็อปด้วย เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเดียวในตลาดณเวลานี้เลยนะครับ ที่ให้สเปคระดับท็อปของค่ายแดงมาขนาดนี้นะครับผมฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนนะครับผมสำหรับเจ้าตัว ROG Strix G15 เครื่องนี้นะครับผมดีไซน์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวที่เป็นสเปค Intel นะครับผมแต่จะมีแบบลวดลายต่างๆอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับผมเดี๋ยวเริ่มดูจากฝาหลังตัวเครื่องกันก่อนนะครับผมฝาหลังตัวเครื่องนะครับที่ด้านขวาตรงนี้ก็จะมีโลโก้ ROG นะครับผมไม่มีไฟนะวัสดุของเขานะครับตรงนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับผมผิวแบบมันๆนะครับผมแล้วก็มีตรงนี้นะผมก็จะมีลวดลายนะครับผมเขียนเป็นฟอนต์ ROG ตัวเล็กๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับที่มุมล่างซ้ายตรงนี้นะก็จะมีสัญลักษณ์ของ AMD ด้วย ก็คือเป็นรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นตัว Intel หรือว่ารุ่นอื่นๆจะไม่มีนะ ส่วนทางด้านหลังตัวเครื่องนะผมช่องระบายความร้อนของเขาเนี่ยจะแยกออกมาจากตัวเครื่องชัดเจนทำให้เวลาเราเล่นเกมนะผมตัวแป้นเนี่ยก็จะไม่ร้อนด้วยนะ จะมีลวดลายตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นสีแดงสลับกับดำนะโดยตรงสีแดงตรงนี้นะผมสามารถแกะเปลี่ยนสีได้นะนี่มันจะลองแกะให้ดูนะครับผมก็คือสไลด์ออกมาง่ายๆเลยนะครับผมในกล่องเนี่ยเขาจะมีมาให้อีก 2 อันด้วยกันนะครับเป็นสีเทานะครับ1อันแล้วก็สีใสอีก 1 อันนะครับผมเห็นตัวแกนฝาพับของเขาเลยนะอยู่ตรงนี้ นี้ขอใส่สีแดงไปเหมือนเดิมแล้วกันเนาะจะได้แบบเป็นตามรุ่นของมันปึ๊บ ถัดมาอยู่ที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนด้วยกัน2จุดซ้ายขวาปกตินะครับมีช่องระบายฝุ่น Anti Dust เหมือนตัว G15 ทั่วไปนะครับแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับไล่จากซ้ายมือมาก็จะเป็น USB 3.2 Type A นะครับผม1ช่อง USB 3.2 Type C นะครับตัวนี้รองรับทั้งแบบ DP แล้วก็ PD ในตัวด้วยนะครับผม HDMI LAN แล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จนะครับผมทางด้านซ้ายมือตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนให้อีก 1 ช่องนะครับผมพร้อมกับ USB 3.2 Type A อีก 2 ช่องนะแล้วก็รูเสียบหูฟัง Headset 3.5 อีก 1 รูถัดมานะผมดูที่ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับด้านล่างตรงนี้สังเกตว่าจะมีตัว Surround Light Bar RGB นะครับผมสามารถปรับแสงไฟได้นะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีจะแง่งออกมานิดนึงนะครับผมไว้สำหรับเปิดปิดฝาพับหน้าจอ ส่วนทางด้านขวามือตัวเครื่องนะครับ จะมีเพียงแค่ช่องระบายความร้อนอย่างเดียวเท่านั้นนะด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะผมมีการเจาะรูระบายความร้อนด้วยนะครับยางรองเนี่ยก็มีมาให้ถึง 7 จุดด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับผมวัสดุตัวนี้จะเป็นพลาสติก ABS นะครับผมแล้วก็ตรงยางรองก็จะมีสกรีนด้วยนะ เขียนว่า back on top นะครับผมก็สัญลักษณ์ ROG แล้วก็ด้านซ้ายยางรองตรงนี้นะผมก็จะมีเขียนคำว่า for those who dare นะผมก็คือเป็นกิมมิคของตัว ROG เขานะครับพร้อมสลักพวกลวดลายต่างๆเนี่ยรายละเอียดเล็กน้อยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูที่ดีไซน์ด้านในตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะมาเช็ค balance ตัวเครื่องดูก่อนนะผมว่าเจ้า balance เครื่องนี้มันดีหรือเปล่านะโดยการเปิดปิดฝาพับมือเดียวนะครับพึบ โอเค รุ่นท็อปแบบนี้ balance มันก็ต้องดีนะครับผมนะเครื่องเนี่ยไม่มีเขยื้อนเลยนะครับอ่ะ มาต่อที่ดีไซน์ภายในตัวเครื่องนะครับเจ้าตัวนี้จะมาพร้อมหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับความละเอียด 2K นะครับผม 165 เฮิรตซ์นะครับผมขอบจอก็เรียกได้ว่าบางมากๆนะครับผมบางจนไม่มีกล้องเว็บแคมเลยนะครับผมกล้องเว็บแคมด้านบนตัวนี้เขาจะตัดออกไปนะครับทำให้ไม่เป็นคนไหนเนี่ยที่จำเป็นต้องใช้งานกล้องเว็บแคมนะผมต้องไปหาซื้อแยกกันเอาเอง แล้วก็ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนคำว่า ROG Strix นะครับผมยางรองตัวเครื่องก็มีมาให้ถึง 5 จุดด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ด้านขวาตรงนี้นะครับ เขียนคำว่า 8 core overclock นะครับ ก็คือเจ้าตัว Ryzen 9 ของเขาเนี่ย overclock มาให้เลยจากโรงงานนั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ดีไซน์ภายในกันต่อนะครับ แต่ก่อนเลยขอดูแกนฝาพับตัวเครื่องกันก่อนนะ ตัวเครื่องสามารถกางหน้าจอได้สูงสุดเท่านี้นะครับ ก็ประมาณ 135 องศานะครับ แกนฝาพับของเขาเป็นแบบ 2 แกน ซ้ายขวาตรงนี้นะ ก็คือตัวแกนของเขาเนี่ยจะหุบเข้าไปเวลาเราปิดหน้าจอด้วย ดีไซน์ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของคีย์บอร์ดนะผมเจ้าตัว Strix G15 เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟไปหนึ่ง จะมาพร้อมกับไฟ RGB นะครับผม 4 โซนเลยนะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงปิดไมค์ปรับรอบพัดลม แล้วก็ปุ่ม ROG นะครับผมไว้สำหรับเปิดตัวโปรแกรม Armoury Crate นะครับไว้สำหรับปรับตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวเครื่องนะ แล้วก็มุมบนขวาตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับแยกออกมา touchpad นะผมก็ถือว่าขนาดค่อนข้างใหญ่นะอยู่ตรงกลางหน้าจอพอดีนะครับตัวปุ่ม WASD ของเขานะครับก็มีทำไฮไลท์นะครับผมสวยงามนะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับติดไปว่าเครื่องนี้ใช้ AMD Ryzen 9 5000 Series นะครับผมพร้อมกับการ์ดจอ Radeon นะครับผมกราฟิกนะสติ๊กเกอร์ Perfect Warranty แล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับคือตัวเครื่องรองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนั่นเอง บอกเลยว่าในเรื่องของสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ เครื่องนี้ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับผม สำหรับสเปคเจ้าตัว ROG Strix G15 นะครับผมตัว Advantage Edition เครื่องนี้นะครับจะมาพร้อมกับ CPU ที่เป็น AMD Ryzen 9 นะครับผม 5900HX นะครับ 8 Core 16 Thread Overclock มาให้เลยจากโรงงานนะครับผมการ์ดจอเนี่ยก็เป็น AMD Radeon RX 6800M นะครับผม VRAM เนี่ยสูงถึง 12 GB GDDR6 นะครับผมแรงเหลือๆเลยนะ แล้วก็ RAM ตัวเครื่องนะครับให้มาความจุเป็น 16 GB นะครับผม DDR4 Bus 3200 นะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ยใส่แรม 8 GB มาให้ 2 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ความจุตัวเครื่องนะผมให้มาเป็นแบบ SSD M.2 PCIe ขนาด1 TB ด้วยกันนะครับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด 2K Panel IPS Refresh Rate สูงถึง 165 Hz การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.1 นะครับ แบตเตอรี่ของเขานะผมก็ให้มาขนาดถึง 90 วัตต์อาวน้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 2.5 กิโลมาพร้อมกับ Windows 10 แท้นะครับ ในราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 59,990 บาทด้วยกัน การรับประกันเนี่ยก็เป็นแบบ 3 ปี On-Site Service นะครับผม แล้วก็ 1 ปีแรกเนี่ยมี Perfect Warranty ประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะ ในลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพตัวเครื่องนี้กันดูนะครับ มาดูกันว่าสเปคระดับท็อปของ AMD เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนสู้ NVIDIA ได้หรือเปล่า มาดูกันครับ มาเริ่มต้นกันด้วยเกม Cyberpunk 2077 นะครับผมกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าบอลปรับสุดทุกอย่างนะครับ ในส่วนของ Setting เดี๋ยวให้ดูเลยนะเนี่ยผมวิดีโอเนี่ยก็ปรับเป็นแบบ 2K นะครับผมตาม Native หน้าจอ Full Screen นะครับ VSync ปิดไป กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Ultra นะครับผมสังเกตว่าตัว Ray Tracing จะหายไปนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นการ์ดจอ AMD นั่นเองนะครับ Ray Tracing เนี่ยจะรองรับเฉพาะของ NVIDIA นะครับผมเนี่ย Ray Tracing มันต้อง off นะครับ DLSS ก็ใช้ไม่ได้นะ ปรับสุดแล้วนะครับ Ultra ตามนี้เลย สังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งที่ประมาณ 40 กลางๆ 50 ต้นๆนะครับผมในฉากที่แบบ unit เยอะๆนะ ถ้าแบบ unit น้อยๆนะครับ ก็มีแตะ 50 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองยิงคนดูนะครับ ลองแบบตำรวจมานะ frame rate จะ drop เหลือเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ตำรวจโผล่จากไหนเนี่ย โอ้โห พอ frame rate เนี่ย drop ลงมาเหลือประมาณสัก 30 กว่าๆนะครับ ถ้าแบบเอฟเฟกต์เยอะๆนะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูเกมถัดไปกันต่อครับ มาต่อที่เกม Scum นะครับผม อันนี้บอกเลยว่าเพิ่งอัปเดตไปสดๆร้อนๆนะครับ เป็นเวอร์ชัน 0.6 แล้วนะ กราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยสวยมากๆนะครับผม สวยแบบโคตรสมจริงนะครับ ในส่วนของ option นะครับ อันนี้คือปรับตามนี้เลยนะครับ Display Mode ก็เป็นแบบ Full Screen นะครับ ตาม Native หน้าจอ 2K นะครับผม Preset เนี่ยก็ปรับเป็นแบบ Epic นะครับผมนะ ปรับเป็นแบบ Epic ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ Apply ไปปึ๊บ สังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับ ก็คือตอนนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าๆ60 นิดๆนะครับ ในฉากที่มีแบบ texture ต้นไม้เยอะๆ อย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับผม frame rate เนี่ย ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับ ถ้าการ์ดจอไม่แรงจริงนะ เจอ texture อย่างนี้ไปปรับ Epic ความละเอียด 2K เนี่ยไม่ถึง 30 แน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าเล่นได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวรอแบบวิ่งไปหาฉากที่แบบโล่งๆกันบ้างนะครับว่าจะ frame rate จะได้เท่าไหร่นะเนี่ยครับผมพอฉากมันโล่งๆขึ้นมาแล้ว frame rate ก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 60 ต้นๆนะครับ ลองวิ่งไปถนนดู ปึ๊บ อ่ะพอมาฉากแบบที่มีแบบถนนนะครับ frame rate ขึ้นมาประมาณ 60 กลางๆนะครับ ถ้ามองท้องฟ้าแล้วเนี่ยก็ 70-80 เลยนะครับ สังเกตนิดหนึ่งนะครับ เจ้าตัว Memory ของตัวการ์ดจอนะครับ ก็คือกินไปถึง 6.9 กิกกันเลยนะครับ บอกเลยว่า RTX 3060 ก็เอาไม่อยู่นะครับ ถ้าจะปรับสุดอย่างนี้นะ กิน VRAM เยอะมากๆสำหรับเกม SCUM นะครับผมครับทีนี้มาดูในส่วนของเกม Dota กันบ้างนะครับ Setting กราฟิกต่างๆเนี่ยไอ้บอลปรับตามนี้เลยนะครับ Rendering เนี่ยตัวนี้ก็ปรับเป็นแบบ Best Looking นะครับผม ส่วนความละเอียดหน้าจอก็ปรับเป็นแบบตาม Native นะครับ 2K 165 Hz นะ สังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 80 ปลายๆนะครับผม 90 ต้นๆนะ ในฉากบวกกันหนักๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีต่ำกว่า 70 แน่นอนนะครับผม เนี่ยพอ unit น้อยๆก็ขึ้นไปถึง 100 เลยนะครับ เรียกได้ว่าเครื่องนี้นะผมเอามาเล่น Dota 2 ความละเอียด 2K เนี่ยลื่นไหลสบายๆอยู่แล้วไม่มีปัญหานะผม frame rate เนี่ย 80 ถึง 100 อยู่ในช่วงนี้แหละนะครับผมเอาละครับทีนี้จะมาทดสอบการใช้โปรแกรมตัดต่อ Adobe Premiere Pro กันบ้างนะครับผมฟุตที่ใช้ก็เป็นฟุตเดิมนะครับที่เคยทดสอบกับเครื่องรีวิวก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวเราจะลองกด playback กันดูนะครับดูว่าเจ้าเครื่องนี้มันจะมีอาการ lag กระตุกหรือว่าโหลดช้าอะไรหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลอยู่นะ แต่มีการโหลดสักวิ2วินะครับผม อาจจะไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บอะไรขนาดนั้นนะครับนี่นะลองกอไปกอมาดู เนี่ยผมรอประมาณแบบ 2 วิแล้วก็ถึงเล่นได้นะครับ เอาละครับทีนี้เรามาลองใส่เอฟเฟกต์ดูกันบ้างนะครับดูกันว่ามันจะเล่นได้ลื่นไหลหรือเปล่านะครับผมใส่เอฟเฟกต์ไป 3 ชั้นเลยครับ เนี่ยครับผมเอฟเฟกต์ที่ขึ้นมาก็ลื่นไหลนะผมไม่มีอาการกระตุกกระตุกหรือว่าค้างเคิ้งอะไรแต่อย่างใดเดี๋ยวต่อไปนะผมเราไปทดสอบ Export ไฟล์กันดูนะครับมาดูว่าเครื่องนี้จะใช้เวลา Export ไปประมาณกี่นาที ถ้าเป็นตัว Ryzen 7 กับการ์ดจอ RTX 3060 เนี่ยจะใช้เวลาราวๆ 5 นาทีเกือบ 6 นาทีนะครับ ตัวนี้ Ryzen 9 กับ RX 6800M จะเร็วกว่าไหมนะครับ มาดูกันนะ อันนี้ก็คือ format เป็น H264 นะครับ Preset ก็เป็น Full HD มาตรฐานนะครับผม มาดูกันเลย เดี๋ยวรอมัน encoding ไปสักประมาณ 1 นาทีก่อนนะครับผมเพื่อจะได้เห็นเวลาที่แท้จริงนะครับ ตอนนี้ก็คือผ่านไป 1 นาทีแล้วนะครับผมเหลือเวลาในการ export ไฟล์อยู่ที่ 3 นาทีกับอีก 40 วิด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเจ้าตัวคลิปนี้เนี่ยใช้เวลา export ไฟล์ไม่ถึง 5 นาทีแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบถัดไปกันต่อเลยครับ เอาละครับ คราวนี้จะมาทดสอบโปรแกรม Cinebench R23 นะครับดูกันว่าเจ้าตัว Ryzen 9 5900X ตัวนี้เนี่ยมันจะได้คะแนน Multi Core แล้วก็ Single Core เท่าไหร่นะครับผม มาดูกันเลย สำหรับผลทดสอบ Multi Core นะผมเจ้าตัว Ryzen 9 5900HX เนี่ยจะได้คะแนนไปถึง 14,000 กับอีก 68 แต้มนะครับผมบอกเลยว่าแรงสุดแล้วใน CPU Notebook จากที่ Anyone เคยทดสอบมา Single Core เนี่ยก็ได้คะแนนไปสูงถึง 1,481 แต้มนะครับผมก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับ top เช่นเดียวกันนะครับผมบอกเลยว่า CPU AMD ตัวนี้แรงจริงๆเอาละครับทีนี้มาทดสอบดูวิดีโอความละเอียด 4K บนจอเครื่องนี้กันบ้างนะครับผมสีสันการแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหสวยสดงดงามจริงๆนะครับผมตัว native หน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2K นะครับผม 2560 x 1440 นะครับเป็นแบบสัดส่วน 16:9 นะครับ Panel นี่ก็เป็น IPS ด้วยนะครับไม่ว่าจะดูจากมุมมองซ้ายหรือขวาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมนี่เลยนะ สีนี่สวยจริงๆนะครับ เอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับผมสำหรับเจ้าตัวหน้าจอเครื่องนี้นะทีนี้มาทดสอบลำโพงกันบ้างนะครับผมโดยเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับให้ลำโพงมา 2 ตัวด้วยกันนะขนาด 4 วัตต์นะผมซึ่งถือว่าขนาดใหญ่มากๆนะพร้อมกับ Smart Amp เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ายัดมาเต็มจริงๆนะครับมาดูกันว่าเสียงของเขาเนี่ยจะดังและก็ดีขนาดไหนนะครับผมอันนี้คือเปิดเสียงอยู่ที่ระดับ 30% นะครับผมเสียงก็ถือว่าปกตินะครับเดี๋ยวลองเปิดสุดเลยนะครับขึ้นไป100เลยนะ นี่ก็สุดแล้วนะครับ ปรับสุดละ เสียงเนี่ยดีมากๆนะ เดี๋ยวลดมาก่อนนะครับเสียงค่อนข้างดัง เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยถือว่ามาเต็มเลยสมราคาค่าตัวเขาเลยนะสำหรับเจ้าตัวลำโพงเครื่องนี้นะครับถือว่าทำมาให้ดีจริงๆเอาละครับทีนี้มาดูผลทดสอบอื่นๆกันบ้างนะครับหลังจากที่ Anyball ได้ calibrate หน้าจอเครื่องนี้ไปด้วย Spyder X Elite นะครับผมตัวนี้จะมีขอบเขตสีนะครับผมบอกเลยว่าสูงกว่า 100% sRGB นะครับผมก็คือกรอบสีแดงเนี่ยทะลุกรอบสีเขียวไปแล้วนะครับผมแล้วก็ค่า NTSC เนี่ยก็สูงถึง 87% นะครับผมค่า Adobe RGB นะครับก็อยู่ที่ 89 นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับค่า DCI P3 นะครับผมจะอยู่ที่ 100% เป๊ะเลยนะครับบอกเลยว่าไปใช้งานทำกราฟิกตัดต่อตกแต่งภาพเนี่ย สบายๆเหลือๆนะครับผม เกรดเดียวกับ MacBook เลยสำหรับความจุ SSD ตัวเครื่องนะครับเจ้าเครื่องนี้ให้มาเป็นแบบ M2 PCIe ขนาด 1 TB ด้วยกันนะครับ ใช้ได้จริงอยู่ที่ 931 กิกนะครับผม มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 3,000 กับอีก 83 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 1,726 เมกะไบต์ per sec ด้วยกันนะ ก็ถือได้ว่าเป็น SSD ความเร็วใช้ได้เลยนะครับผม เอาละครับ ทีนี้มาดูผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับผม หลังจากที่เอ็นบอลต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับ ปรับแสงหน้าจอ 30% ปิดแสงไฟคีย์บอร์ดไปนะครับ แล้วก็เปิดเสียงลำโพงประมาณ 30% นะครับ จะสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงอีก 2 นาทีด้วยกัน เรียกได้ว่าแบตอึดใช้ได้เลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยให้แบตมาถึงขนาด 90 วัตต์อาวด้วยกัน ปิดท้ายด้วยอุณหภูมิตัวเครื่องนะผมหลังจากที่เอ็นบอลได้ทดสอบหนักๆไปนะครับ อุณหภูมิ CPU เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 96 องศานะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยตัวโปรแกรม Hardware Monitor จะมองไม่เห็นนะครับผมรุ่นใหม่เกินนะครับ ต้องรออัปเดตเวอร์ชันไปนะ แต่จากที่ทดสอบใช้งานมาตัวเครื่องก็ไม่ได้ร้อนเรินอะไรขนาดนั้นนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติตามมาตรฐาน gaming โน้ตบุ๊กทั่วไปนะ เพิ่มเติมนะครับ มาดูตัวโปรแกรม Armoury Crate กันบ้างที่ติดมากับเจ้าตัว ROG Strix เครื่องนี้นะครับ หน้าตา interface อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ก็คือจะมีเลือกโหมดต่างๆได้นะ โหมด Silent Performance Turbo นะผมอันนี้คือไอ้บอลปรับ Turbo ไปนะครับ เพราะว่าใช้เล่นเกมไปตะกี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่า System นะครับผมตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะปรับแสงคีย์บอร์ดเป็นแบบไหนนะผม Static อย่างนี้ก็คือเป็นแบบสีเดียวนะครับผมสีแดงสีเดียวนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีให้ดูอ่ะเป็นแบบสีแดงสีเดียวละ แต่ส่วนตัวไอ้บอลชอบแบบ rainbow นะครับผมก็คือปรับเป็นแบบ RGB เลยนะครับ แล้วก็ให้มันจะเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนช้าอะไรเนี่ยลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งโปรแกรมนะผมที่ทาง ASUS เขาจะติดตั้งมาให้ด้วยนะครับก็คือโปรแกรม My ASUS นั่นเองนะครับไว้สำหรับเช็คข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับตัวเครื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Serial Number นะครับผมลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ หรือว่าจะอัปเกรดประกันเนี่ยก็สามารถทำได้ผ่านตัวโปรแกรมนี้เลยนะครับรวมถึงนะครับผมมีฟีเจอร์เช็คสุขภาพแบตเตอรี่ แล้วก็มีฟีเจอร์ Link to My ASUS นะครับผมไว้สำหรับเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กกับมือถือนะครับผมไว้โอนไฟล์ไปมาหากันได้นะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมยังมีในส่วนของ Customer Support นะครับไว้สำหรับเช็คเกี่ยวกับ Driver หรือว่าการอัปเดตต่างๆเนี่ยอย่างเช่นมี BIOS Update นะครับผมมีตัวนี้ก็มี Firmware Update เช่นกันนะสามารถเช็คอัปเดตได้เลยนะครับผ่านตัวโปรแกรมนี้นั่นเองนะมีตรงนี้นะว่าสำหรับเช็คตัว Blue Screen Error ว่าแบบปัญหาเกิดจากอะไรนะครับตามนี้เลยนะครับทีนี้มาดูข้างในตัวเครื่องกันบ้างนะครับดูกันว่าเจ้าเครื่องนี้สามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะผมดีไซน์ข้างในเป็นยังไงนะอันนี้คือแกะมาแล้วบอกเลยว่าโอ้โหดีไซน์เขาออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วก็มีนิดหนึ่งนะครับตอนที่แอนิบอลแกะมาเนี่ยอย่าลืมแกะสายเจ้าตัว Surround Light Bar ด้านล่างออกด้วยนะครับมันจะเป็นตัวจะแง่งตรงนี้สีดำนะผมสามารถเปิดปิดได้นะอันนี้คือเปิดมาไม่ล็อกนะผมถ้าปิดมันจะเป็นแบบล็อกนั่นเองนะก็คือกางมันออกแล้วดึงออกนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับพัดลม2ตัวนะผมขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็พวกแผงระบายความร้อนอะไรต่างๆเนี่ย แปะเป็นแบบ heatsink ทั้งแผงนะครับ เห็น heat pipe เนี่ยจากสายตาเห็นอยู่แค่ 1 เส้น 2 เส้นเท่านั้น แล้วก็ด้านในเนี่ยน่าจะอีกหลายเส้นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยใช้โลหะเหลวนะครับในการระบายความร้อนทั้ง CPU แล้วก็การ์ดจอเลยนะ สุดจัดจริงๆนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆเนี่ยอย่างมากเขาใช้แค่โลหะเหลวกับ CPU นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยใช้โลหะเหลวทั้งการ์ดจอแล้วก็ CPU เลยนะครับ โดยเจ้าตัว Heatsink ของเขานะครับจะมีรายละเอียดต่างๆ เขียนไว้ด้วยนะครับผมก็คือตรงนี้จะเป็นตัวของ CPU นะครับผม Ryzen 9 5900HX นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวชิปการ์ดจอนะครับผม RX 6800M นะครับผมมีสกรีนตรงนี้ด้วยนะ เขียนกันว่า Cutting Edge Cool นะครับผมก็คือตัดสั่งเฉพาะเลยสำหรับรุ่นนี้ การอัปเกรดต่างๆนะครับ ตัวนี้จะมีช่อง M2 2 สล็อตนะครับผมใส่มาแล้ว1เท 1 แถวนะครับ เหลืออีก 1 แถวไว้สำหรับอัปเกรดนะครับ เป็นแบบ PCIe นะครับผม ส่วนแรมนี่ก็คือให้มา 2 แถวแล้วนะครับ ขนาด8 กิก 2 ตัวนะครับผม DDR4 bus 3200 นะ สามารถแกะอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ แต่นี่คือเขาติดฟิล์มกันไฟฟ้าสถิตมาให้ที่ตัวแรมด้วยนะ แบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เขาจะให้มาขนาดความจุอยู่ที่ 90 วัตต์อาวนะครับผมขนาดนี้ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลย ดอกลำโพงเขาก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ขนาด 4 วัตต์เสียงดังฟังชัดอยู่แล้ว ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีช่อง anti dust tunnel นะครับผมระบายฝุ่นขนาดใหญ่เลย 2 ช่องซ้ายขวา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คืออะแดปเตอร์ของเขานะผมขนาดเนี้ย ใหญ่มหึมานะผมแล้วก็หนักด้วยนะ อันนี้น่าจะหนักเกือบ 1 กิโลได้เลยนะผมจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 280 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะจ่ายไฟแรงอยู่แล้วเพราะว่า CPU การ์ดจอเนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับผมไม่แปลกที่จะอะแดปเตอร์อันใหญ่ขนาดนี้นะครับสรุปนะครับผมจากการที่บอลได้ใช้งานเจ้าตัว ASUS ROG Strix G15 Advantage Edition เครื่องนี้มานะครับผมบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยประทับใจมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ CPU ของเขานะครับจากที่บอลจับมาหลายรุ่นเนี่ยเจ้าเครื่องนี้เนี่ย CPU ของเขาแรงที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอนะครับผมที่ให้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ RX 6800M นะครับผม VRAM เนี่ยให้มาถึง 12 กิกนะครับจะเล่นบนความละเอียด 2K แบบนี้เนี่ยก็ปรับได้สบายๆ ไม่มีปัญหานะผม แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่ให้มาจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ 2K 165 Hz ขอบเขตสี 100% DCI P3 นะครับตกแต่งภาพเล่นเกมสบายๆอยู่แล้วนะครับ คีย์บอร์ดก็ไฟ RGB สวยงามนะผมแต่ไม่มีnumpad มาให้นะ แล้วก็ด้านล่างของเขามีตัว Surround Light Bar มาให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนยกเครื่องนี้ไปตั้งเล่นที่ไหนนะ มีแต่คนหันมามองแน่นอน แล้วก็ไฮไลท์ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้ก็คือใช้โลหะเหลวในการระบายความร้อนทั้ง CPU แล้วก็การ์ดจอด้วยนะครับ จากที่แกะดูมาเนี่ย น่าจะเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวในตลาดตอนนี้นะครับที่ทำได้ถึงขนาดนี้นะเรียกได้ว่าถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กใช้งานเล่นเกมหนักๆนะครับทำงานตัดต่ออะไรเงี้ยในช่วงงบไม่เกิน 60,000 บาทเนี่ยแต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์สุดๆนะครับผมส่วนข้อสังเกตอื่นๆนะครับจากที่บอลใช้งานมานะครับอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของน้ำหนักของเขานะผมบอกเลยว่าหนักมากนะโน้ตบุ๊กจอ 15.6 นิ้วนะครับแต่ตัวเครื่องเนี่ยหนักถึง 2.5 กิโลนะครับผมเทียบเท่ากับพวกโน้ตบุ๊ก 17 นิ้วเลย แล้วก็เมื่อพกพาร่วมกับอะแดปเตอร์ของเขานะผมอันนี้ก็คือหนักประมาณ 1 กิโลนะครับเบ็ดเสร็จแล้วโน้ตบุ๊กกับอะแดปเตอร์เนี่ยมีแตะ 3 โลเกือบ 4 โล แนะนำว่าให้ใช้เป้แบบสะพายไหล่2ข้างนะผมจะได้ไม่เมื่อยหลังนะเวลาพกพาเจ้าเครื่องนี้ไปไหนมาไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเจ้าตัว ROG เครื่องนี้นะครับไม่มีกล้องเว็บแคมมาให้นะอันนี้ไอ้บอยก็แอบแปลกใจนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าค่าตัวของเขาเนี่ยตั้ง 60,000 บาทนะแต่ไม่มีกล้องเว็บแคมหรือว่าไม่มีแบบตัวแยกแถมมาให้ด้วยนะผมทำให้เพื่อนๆคนไหนที่ต้องแบบใช้กล้องเว็บแคมวิดีโอคอลหรือว่าเรียนออนไลน์เนี่ยต้องไปหาซื้อเพิ่มเอาเองนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานร่วมกับโปรแกรมอื่นๆนะผมเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยยังพบบั๊กอยู่เล็กน้อยนะครับผมถ้าในอนาคตเนี่ยมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะแก้ไขตรงนี้อะไรไปได้ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้าตัว
Okay.
ASUS ROG Strix G15 Advantage Edition เครื่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอ็นบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคาด้วยนะครับ